คนไข้มาขูดหินปูน เพราะว่ารู้สึกว่าเอ๊ะบางครั้งแปรงฟันแล้วมีเลือดออก ก็เลยต้องทำการขูดหินปูนนะคะ ภาพนี้มันก็จะเห็นชัดขึ้นเนาะหินปูนส่วนใหญ่เนี่ยมันจะแทรกอยู่ระหว่างตัวขอบเหงือกส่วนใหญ่หินปูนเนี่ยมันก็จะเกิดจากตัวเศษอาหารของเราเนี่ยแหละที่เราแปรงไม่สะอาด มันก็จะจับตัวตกตะกอนร่วมกับสารในน้ำลายนะจับตัวขึ้นมาเป็นตะกอนแบบนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อใดก็ตามพอมันจับตัวมาเป็นก้อนหินปูนแล้วถ้าคนไข้ใช้แปรงสีฟันแปรงเองมันจะแปรงไม่ออก แต่ถ้าเกิดสมมติว่าตอนที่เศษอาหารมันติด แล้วมันยังไม่จับตัวตกตะกอนกับสารในน้ำลายเป็นก้อนไอ้สีดำๆแบบนี้เนาะคนไข้ยังสามารถแปรงออกได้ ก็จะเป็นพวกคราบเศษอาหารนี่เห็นไหมคะเรารีบแปรงทำความสะอาดเร็วๆยิ่งดี แต่ถ้าเราแปรงไม่สะอาดมันก็จะเป็นก้อน ซึ่งมันก็จะเป็นสาเหตุที่ทำให้คนไข้มาด้วยอาการแปรงฟันแล้วมีเลือดออก หรือว่ารู้สึกว่าเอ๊ะเหงือกมีปัญหาหรือเปล่าทำไมมันรู้สึกบวมช้ำอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องมาแก้ปัญหาด้วยการมาขูดหินปูนนะเมื่อกี้ก็เลยมีการขูดหินปูนแล้วก็ขัดฟันให้คนไข้หลังจากขูดหินปูนทุกครั้งเลย บางครั้งถ้าสมมติเข้ามาในช่วงโปรโมชั่นเนาะก็จะมีเคลือบฟลูออไรด์ทั้งปากแถมให้ไปด้วยหลังขูดหินปูนนะคะ แล้วก็เคสเมื่อกี้ที่มาเนี่ยก็มาด้วยอาการเสียวฟัน รู้สึกว่าฟันเนี่ยมีรู เมื่อกี้เช็คดูก็เลยรู้สึกมันเป็นฟันผุจริงๆ ซึ่งคนไข้เนี่ยก็จะฟันผุตรงด้านบนกับตัวซอกฟัน อันนี้ก็จะเป็นภาพที่แสดงให้เห็นได้เลยว่าคนไข้ฟันผุนะแต่ยังไม่ลึกถึงโพรงประสาทฟัน คนไข้ก็เลยมีอาการแค่เสียวๆ แต่ถ้าสมมติว่าคนไข้ยังไม่มาอุดฟันกับหมอไปเมื่อกี้เนาะ สักพักเนี่ยก็จะเริ่มปวดแหละ ถ้าภาพนี้มันก็แสดงว่าไอ้ตัวสีดำๆตัวฟันผุของคนไข้เนี่ยมันลึกถึงโพรงประสาทฟันเมื่อไหร่ก็คือปวดเมื่อนั้น เพราะว่ามันมีเส้นประสาทไง แต่เมื่อกี้ก็คือมันลึกถึงแค่ชั้นสีเหลืองนี่เอง มันก็เลยเกิดอาการเสียวฟัน เพราะว่ามันเชื่อมกับเส้นประสาทนิดๆมันอยู่ใกล้กัน มันก็เลยมีอาการเสียวฟันเล็กๆ คนไข้ก็เลยให้มาเช็คปรากฏว่าเป็นฟันผุจริงๆ ผลสุดท้ายก็คือจะต้องอุดฟันเนาะ เมื่อกี้หมอก็จะได้ทำการอุดฟันเนาะ ก็จะมีใส่สารล้างกรอเอาเชื้อตัวไอ้ดำๆฟันผุออกทั้งหมดแน่นอนและหลังจากนั้นเนี่ยเนื่องจากว่ามันเริ่มลึกเนาะมันเริ่มลึกใกล้โพรงประสาทฟันแต่มันยังไม่ถึงเนาะหมอก็เลยมีการใส่วัสดุรองพื้นเพิ่มเข้าไปอย่างน้อยกันไว้ชั้นหนึ่งก่อนแล้วค่อยมาเป็นชั้นวัสดุอุดสีเหมือนฟันอีกทีแปรงฟันเคี้ยวอาหารได้ปกติเหมือนเดิมก็สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วก็ save ตัวฟันจริงๆของเราเนี่ยให้มันอยู่กับเราได้นานที่สุดเนาะเพราะฉะนั้นถ้ามีฟันผุก็ควรที่จะมาจัดการเอาไอ้ดำๆอะไรนี่ออกไปฟันเราเนี่ยอยู่กับใช้งานไปได้นานๆเลยค่ะ